ที่คนมักจะบอกว่าคุณเนี่ยเป็นทนายสีเทาทำไมอยู่ดีๆใส่แบรนด์เนมร่ำรวย แบบโชว์บ้านโชว์รถโชว์ เสื้อผ้าต่างๆนานาทั้งที่แบบเป็นทนายความเนี่ยเงินขออภัยนะไม่โกรธกันนะ
อืม
เงินเนี่ยมันก็ไม่ได้มากมายอะไร
อืม
เอาตรงๆเอาผมไม่รู้นะผมบอกงี้ก่อนเงินทนายอาจจะได้เงินไม่มากมายอะไรเพราะว่าคดีความแต่ละคดีมันก็ใช่ไหมบางทียิ่งไปช่วยคนต่างๆนานาทนายประชาชนช่วยคน
อืมอืม
เงินมันจะมีขนาดที่แบบคุณต้องบิน first class บิน business แต่งตัวแบบหรูโก้แล้วคนก็บอกอ๋อไอ้นี่มันทนาย ขออภัยนะโกรธไหมทนายสายโจรทนายสีเทา
พูดเลย อ่าอ่า
เนี่ยไปเรียกรับเงินเขาต่างๆนานามันถึงได้มีเงินแบบเนี้ย
อืม
มันอย่างนั้นป่ะผมถามเอา
บอกเลยว่า
คุณเคลียร์สิงั้นผมก็สงสัยนะ
คือ
ไม่เคยรู้เลย
ผมบอกเลยว่าไม่เป็นความจริงเลยนะครับไอ้เรื่องที่บอกว่าผมเป็นทนายสีเทาอะไรอย่างเงี้ยคือที่ผ่านมานะครับตอนที่ผมทำออฟฟิศที่สิทธา Law Firm เนี่ยผมมีรายได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ว่าคนที่เอามาลงเนี่ยเอามาลงรายได้ของปีก่อน ซึ่งก่อนที่ผมจะทำที่สิทธา Law Firm นะครับรายได้ของผมเนี่ยตกปีหนึ่งเนี่ยไม่ต่ำกว่า 20 ล้านนะครับแล้วไอ้ตรงเนี้ยผมก็แจ้งภาษีครบหมด แล้วไอ้ที่เห็นผมอะไปต่างประเทศบ่อย ผมไปเนี่ยผมไปกับลูกความนะครับแล้วก็ผมจะบอกเลยว่าบ้านผมเนี่ย ลูกความเนี่ยจ่ายเงินให้ถึงขนาดว่าบิน business ทุกคนตลอดครั้งหนึ่งเนี่ย
ลูกความไหน
ลูกความผมบอกอย่างนี้ครับว่าเป็นมหาเศรษฐีเป็นมหาเศรษฐีคือไม่ได้พูดถึงว่าเศรษฐีธรรมดานะครับเป็นมหาเศรษฐีคือแบบ อยู่ต่างประเทศแล้วก็มี
อันนี้เรื่องจริงป่ะเนี่ย
อันนี้เรื่องจริงครับที่แบบมีเงินเยอะมากไอ้เงินที่จะมาจ่ายให้ผมเนี่ยล้านสองล้านเพื่อที่จะบินไปหาเขาเนี่ยทุกเดือนที่ผมบินนะครับมันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆสำหรับเขาคือเขามาไทยเนี่ยเขามาหาหมอทีมารักษาหน้าทีเงี้ยก็ที600,000เปิดบินแบบคือเราต้องเข้าใจก่อน
เขาเป็นคนไทยป่ะ
เป็นคนไทยครับแต่ว่า
อยู่ที่ไหน
อยู่ต่างประเทศผมขอไม่ลงรายละเอียดลึกแล้วกันนะครับแต่ว่าคือเขามีเงินเยอะมากนะครับคืออย่างนี้เมื่อก่อนเนี่ย ช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ให้เงินเดือนผมนะครับในการที่ผมเนี่ยดูแลเรื่องของเขาในประเทศไทยทุกอย่างเรื่องธุรกิจนะครับแล้วก็ เรื่องที่เขามีปัญหาอยู่ที่ต่างประเทศด้วยนะครับผมก็ดูแลแล้วก็จัดการให้หมดนะครับเขาก็ให้เงินเดือนผมจนตอนหลังเราสนิทกันมากเขาก็บอกว่า พี่ไม่ให้เงินเดือนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วแต่ว่า
เขาให้เงินเดือนคุณเท่าไหร่ขอ
300,000
เดือนละ300,000
ใช่ครับ
เขาอยู่ต่างประเทศคุณอยู่ที่
อยู่ต่างประเทศใช่
แล้วเขาใช้คุณทำไม300,000คุณทำอะไรให้เขาอ่ะ
เขามีธุรกิจหลายอย่างที่ประเทศไทยแล้วผมจัดการทุกอย่างแม้แต่เขากลับมากับตัว สามีเขามาโรงพยาบาลที่ไทยผมก็ดูแลให้ทุกอย่าง นะครับแล้วก็ธุรกิจในการที่จะทำอะไรก็แล้วแต่ที่เขามีโปรเจกต์ที่จะทำนู่นทำนี่ครับผมก็ดูแลให้หมดนะครับตอนแรกก็ให้เงินเดือนแล้วตอนหลังก็ไม่ได้ให้เงินเดือนเขาก็เปลี่ยนเป็นให้ทุนผมนะครับมาก้อนหนึ่งคือไม่ต้องไปพูดถึงเงินบาทไทยนะครับคือพูดถึงเป็นเงินต่างชาติเงิน ทีเนี่ยเขาเคยให้ผมมา2 ล้านยูโร
ฮะ
2 ล้านยูโรครับ
อะไรนะ
2 ล้านยูโร
พี่อัด2 ล้านยูโรนี่เท่าไหร่วะ2 ล้านยูโร
100 กว่าล้าน
70 ล้านอ่ะ
70ประมาณ 70ใช่ครับ
70 ล้าน พูดเป็นเล่นน่ะใครจะมาให้เงินคุณ70
คืออย่างนี้
ล้าน
คือมันเป็นเรื่องปกติของเขานะผมบอกก่อนที่ผมจะเข้าไปทำเนี่ยเขามีแค่ล่ามนะครับไม่ใช่ทนายความนะ
เดี๋ยวนะเขาให้คุณเลยเหรอ
ให้เลยครับ
พูดเป็นเล่นน่ะแนะนำรู้จักเขาหน่อยสิ
เดี๋ยวผมอธิบายก่อนล่ามอะครับที่เคยทำอยู่กับเขาเนี่ยแค่ประมาณปีหนึ่งนะครับเขาให้1ล้านยูโรนะครับ1ล้านยูโรตอนแล้วตอนนี้เขาออกไปแล้วนะครับแล้วผมมาทำอยู่กับเขาปีกว่านะครับแล้วก็ไม่ได้ให้เงินเดือนผมแล้วเขาก็เลยให้ตรงนี้มาเพื่อที่จะลงทุนคือ ตอนนั้นที่เห็นผมถ่ายรูปลูกจะไปเรียนต่างประเทศเนี่ยคือเขาจะ support ทุกอย่าง
เดี๋ยวก่อนนะคุณ เดี๋ยวก่อนขอคุณพูดต่ออันนี้ขออภัยคุณผู้ชมนะนี่คือนี่มันนอกเรื่องผมไม่รู้พี่อาจฟังไปด้วยกันนะพี่อาจจะทะเลาะกับเขาหรือฟ้องเขาใหม่ได้เลยนะ
อ้าวอีกแล้วเหรอ
<laughs> ทนายตั้ม คุณพูดคุณต้องคิดด้วยนะ2 ล้านยูโร70 ล้านบาทอ่ะเขาจะให้คุณยังไงเขาจะโอนมาทางไหน
เขาโอนตามปกติเลยครับก็คือ ปกติแล้วโอนเงินจากต่างประเทศมาเนี่ยมันก็จะต้องเสียถ้าเกิดโอนมาให้ผมเลยเขาจะต้องเสียหักไป 40% นะครับแต่ว่าเขาก็ ทำโปรเจกต์ขึ้นมาว่าเนี่ยเดี๋ยวเขาจะทำโปรเจกต์แบบนี้นะครับแต่แล้วท้ายสุดก็คือโอนมาให้ผมเพื่อที่จะได้ไม่ต้องเสียภาษี 40%
หลบเลี่ยงเงี้ยเหรอ
ก็ไม่ได้ถึงก็หลบเลี่ยงหรอกครับแต่ว่าคือมันเป็นเงิน
อันนี้มันก็หลบเลี่ยงแต่ไม่ถึงหลบเลี่ยงหลบเลี่ยงนะ
ไม่หลบเลี่ยงครับคือมันเป็นเงินของเขาเนี่ยแหละแต่ว่าเงินจากต่างประเทศนะครับคือถ้าเกิดว่าจะโอนมาที่ไทยมาที่ผมเนี่ยเขาจะต้องโดนภาษีเยอะเพราะว่า ผมจะบอกไงเงินก้อนนี้มันเป็นเงินที่เขาได้มีโชคมาได้แล้วกัน เขา
คุณพูดแบบนี้ผมเขาตรวจสอบได้นะ
ยินดีครับเพราะว่า ผมให้เขาโอนเข้าบัญชีผมไม่ได้ขอเป็นเงินสดนะครับเขาสามารถตรวจสอบได้หมดเส้นเงินนะครับว่ามีการโอนมาจากใครอะไรยังไงผมยินดีให้ตรวจสอบเลย นะครับเพราะว่ามันเป็นเงินที่ เขาให้ผมมาโดยเสน่หาจริงๆ
ขอโทษเขาเป็นเมียคุณอีกคนหนึ่งเหรอเขาถึงให้คุณขนาดนี้
ไม่ใช่ครับเพราะว่าเวลาผมไปไหนนะครับผมไปทางครอบครัว
เขาแอบรักคุณหรือเปล่า
ไม่มีเลยครับไม่มีเพราะว่า
ไม่มันแปลกนะคุณมันจะเขาจะคนจะให้ขนาดนั้นได้ยังไงมันจริงเหรอเนี่ย
คืออย่างที่ผมบอกครับก่อนหน้าที่ผมจะไปเขาก็ให้แค่ล่ามเขาก็ให้เป็นล้านยูโรแล้วนะครับแล้วเขาทำบุญทีก็ที10 ล้านคือเขาเงินเหลือเยอะนะครับ แล้วเวลาผมไปเนี่ยผมไม่ได้ไปคนเดียวนะผมไปกับครอบครัวตลอดเพราะเขาเอ็นดูลูกผมเหมือนลูกเขาเองนะครับตอนนั้นจะให้ไปเรียนอยู่ต่างประเทศเลย
อ๋อ
ครับ
โอเค ก็ไม่รู้นะคุณพูดไปเองนะคุณพูดแบบนี้เขามาตรวจสอบคุณผมไม่รู้นะ
เชิญตรวจสอบเลยครับ
คุณไปหลบเลี่ยงผมไม่รู้นะคุณก็เลยยืนยันว่าคุณไม่ใช่ทนายสายสีเทาเหรอ
ไม่ใช่ผมไม่ได้รับเงินจาก
ตบทรัพย์นะอย่างเงี้ยอย่างบอสพอเนี่ยบอกเลยบอกว่าเนี่ยมีทนายคนนึงเนี่ย เป็นคุณหรือเปล่า
ไม่ใช่ผมแน่นอนเพราะผมไม่เคยรู้จักกับบอสพอมาก่อน
ให้ผมบอกมา
เชิญครับ
ทนายของนักร้องเมื่อวาน
อะไรนะ
ทนายของนักร้องเมื่อวาน
อุ้ย
นักร้องเมื่อวาน
ไม่รู้ว่าใคร
ทนายของนักร้อง
เมื่อวานนะครับ
ทนายของคุณที่มานั่งกับผมเนี่ยเหรอผู้หญิงเนี่ยเหรอทนายของผู้หญิงคนนั้นเหรอ
ใช่เรียก20 ล้าน
อุ้ยตายเลย